ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 13 มิถุนายน 2565 นะครับ อันนี้ก็คือเตรียม ขลุมงัวส่งลูกค้านะครับมื้อนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับนี่นะครับ ใส่ งัวประมาณ 6 เดือนนะครับ ของผมก็เฮ็ดเพื่อไปนำนะครับมันจะมี เขาเอิ้นอิหยังนะครับ บอกราคาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ราคาเก่าอยู่นะครับ800รวมส่งนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดเก็บปลายทางนะครับ แต่ว่า ต้องฟ้าวไปเฮ็ดงานนำก็เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดได้ส่ำใดเนาะครับ ก็เลย ลูกค้าเพิ่นก็โอนมา โอนก่อนแล้วเนาะครับ อันนี้เป็นของเจ้าใหม่นะครับ ไปเพชรบูรณ์ อีกนี่คือสีดำนะครับ รอบที่แล้วเพิ่นสั่งสีขาวหนังดำไปเพิ่นสั่งกลับมาสั่งอีกรอบหนึ่งนะครับ มีเพิ่งมีของนะครับเพิ่นแจ้งไว้ว่าคันมีของอีกบอกเลยนะครับเพิ่งมีของนะครับเพิ่นก็สั่งมาเพิ่มอีกนะครับ กลับไปแล้วติดใจนะครับ สำหรับลูกค้าที่ เขาเอิ้นอิหยังล่ะ ซื้อไปหมายถึงว่าซื้อไปแบบ อันนี้มันก็น่าสิเป็นไซส์แบบ สำหรับงวด คือ5 6เดือน7เดือนนี่ก็สิใส่ได้อยู่ครับ แต่ว่ามันก็สิใหญ่ถือว่าใหญ่แต่ว่าบัดทีนี้ แต่พอเราเลี้ยงไปเป็น10เดือน11 12 13เดือนแล้วมันก็สิเริ่มขยายขึ้นมันใส่ได้เนาะครับอาจสิใส่ได้ไปฮอดเกือบ20เดือนพู้นล่ะครับนี่ ตามที่ผมเบิ่งนี่นะครับเบิ่งปากห่วงปากมันครับใหญ่นะครับ คือผมเฮ็ดเผื่อไปให้นำนะครับ เชือก พวกนี้นะครับ คือใส่ได้นะครับสำหรับคนที่ เขาเอิ้นเลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะครับอาจสิเปลี่ยนอีกเที่ยหนึ่งก็คือตอนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ชนิดที่แบบ2ปีขึ้นเลยเนาะครับ จากนี้เลี้ยงใส่เลี้ยงไปเรื่อยๆเนาะครับ เพราะว่าเฮ็ดเผื่อไว้ให้เนาะครับ สำหรับคนที่เลี้ยงยาวเนาะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบว่า เอาไปใส่ไว้ประมาณจัก9เดือน10เดือนก็ขายได้เนาะครับใส่ขายได้เพราะว่าผมเคย ลูกค้าอยู่แถวบ้านเนาะครับเอามาคืนนะครับ เอามาคืนเพราะว่าเลาว่ามันใหญ่โพด มันบ่แม่นใหญ่โพดเนาะครับ หมายถึงว่าพอหัดหลังแล้วมันสิจุ่มเข้าประมาณนี้เนาะครับเลาว่ามันใหญ่โพด เราก็เลยมาเปลี่ยนไซส์น้อยกว่าเก่าเนาะครับไซส์น้อยกว่าเก่าบัดทีนี้คือความหมายคือเราสิขายงัวเนาะครับ มันใส่มันก็เลยดูบ่ดีเนาะครับ เราก็เลยมาเปลี่ยนไซส์ผมก็เลยเฮ็ดให้น้อยลงกว่าเก่านะครับ เอาไปเราก็ขายงัวตอน9เดือนเนาะครับ เพิ่นก็ เฮ็ดไซส์น้อยลงก็คือพอดีเนาะครับ แต่ว่าคันเราเลี้ยงต่อไป15 16 17 18 19 20เดือนพวกเนี้ยมันสิ ขยายมันสิสามารถใส่ได้เฮาครับมันเฮาสิบ่ได้สามารถเฮาสิบ่ได้เปลี่ยนดูนะครับ ความหมายคือแบบว่า อาจสิใส่ ห่วงเดียวตลอดเลยก็ได้แต่ว่าผมก็บ่รู้ว่า มันสิใส่ได้ตลอดส่ำใดเนาะครับหรือว่าตัวหนึ่งที่เราเลี้ยงไว้อาจจะเปลี่ยนแค่2อันเนาะครับ ก็คือตอนน้อยกับตอนที่ใหญ่ในโตเต็มวัยเลยเนาะครับ นี่ ของเรานี่สามารถเฮ็ดได้ฮอดใส่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับ800คือกันเนาะครับ800รวมส่งนะครับตอนนี้ก็มีของอยู่ครับแต่ว่าก็เหลือบ่หลายเนาะครับลูกค้าเก่าก็กลับมาสั่งนะครับ ขายแถวบ้านก็บ่พอเนาะครับลูกค้าเก่าก็กลับมาสั่งเพิ่ม สั่งไว้ใส่เพราะว่าทุกอย่างเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับเนี่ยสแตนเลสครับหนังอย่างดีนะครับนิ่ม นะครับ แต่ปัญหาคือตอนนี้คือ คนเย็บหนังเนี่ยผมคนเก่า ติดต่อบ่ได้นะครับผมบ่รู้ว่าตอนนี้ผมสิมี หนัง ขลุมงัวมาแล้วก็ยังสิได้ราคาเก่าบ่นะครับล็อตหน้าเนาะครับ คือตอนนี้ผมติดต่อคนเฮ็ดหนังบ่ทันได้นะครับ เราเฮ็ดมาถือว่าเฮ็ดดีอย่างคักเลยครับเนี่ย ราคาก็ สูงนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราเฮ็ดดีเนาะครับเราเฮ็ดดี ทำดีแล้วก็ราคาก็สูงนิดนึงคือผมก็บ่ได้กำไรอิหยังนะครับผมอธิบายให้ฟังซื่อๆผม ตอนแรกผมเฮ็ดมาเฮ็ดใส่งัวผมซื่อๆนะครับแต่งัวผมมัน เป็นงัวแบบ บ่ทันได้อันนี้ปานใดก็เลยบ่ได้ใส่นะครับก็เลยเฮ็ดแบ่งพี่แบ่งน้องไปนะครับแบ่งเกษตรกรไปนะครับ800นี่คือรวมส่งนะครับ ที่ผมบ่ประกอบไว้คือว่าปึ๊บ ลูกค้าสั่งนะครับ ลูกค้าเพิ่นสั่ง งัวเพิ่นใส่นั่นจักปีใส่นี่จักปีจั่งซี้เนาะครับ ก็สิได้เฮ็ดถูกเนาะครับเพราะว่ารอบที่แล้วผม ขึ้นไว้เนาะครับผมประกอบไว้สองประกอบไว้เชือกขาว หนังน้ำตาลเชือก ดำหนังน้ำตาลพวกนี้ครับมันขายบ่ค่อยออกเนาะครับมันก็เลยเป็นเสียนี่ลูกค้าสั่งมาก็ ค่อยประกอบเนาะครับเสียเวลาจักมื้อสองมื้อเนาะครับเพราะว่าผมก็มีงานประจำคือกัน บ่แม่นว่า สั่งมื้อนี้ได้มื้อนี้นะครับแต่ว่าส่งแท้แน่นอนครับสำหรับลูกค้าที่แบบว่า บ่มั่นใจเกี่ยวกับการว่ามีปลายทางบ่จั่งซี้เนาะครับ ตอนนี้ผมบ่ทันได้เฮ็ดนะครับแต่ว่าอนาคตสิมีอยู่เนาะครับ ให้ผม ศึกษาอีกจักหน่อยก่อนว่ามันมีปลายทางอิหยังจั่งใดเพราะว่าปลายทางเขาว่ามันชาร์จเพิ่มเนาะครับผมก็บ่รู้คือกันเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวประมาณ8โมงไปก่อนไปเฮ็ดงานสิแวะไปส่งนะครับให้ลูกค้านะครับ2ชิ้นนี้นะครับ2ชิ้นนี้ก็ขายอยู่นำบ้านนะครับนี่อันสั่งไว้นะครับอยู่บ้านสำหรับผู้ใดที่ ต้องการก็คือทักมาสอบถามได้นะครับ ส่งทั่วไทยนะครับ อะไรพวกนี้ผมก็ซื้อมาประกอบนะครับผมบ่ได้เฮ็ดเองนะครับอะไรเนี่ยที่มีเฮ็ดเองอยู่ก็คือพวกหนังจังซี่นะครับ ที่สามารถที่แบบว่าอันนี้ได้แต่ว่าตอนนี้คือติดต่อ คนเฮ็ดบ่ทันได้เนาะครับก็เลยบ่รู้ว่าล็อตต่อไปสิได้ราคา นี้บ่เนาะครับ โอเคครับผมสำหรับผู้ใดอยากได้ก็ทักเข้ามานะครับ สอบถามเบิ่งได้นะครับงัวอายุจักเดือน เฮ็ดให้ได้บ่ใส่นั่นใส่นี่ เอาง่ายๆผมเฮ็ดได้ซุไซนะครับเพราะว่า ล็อตนี้มันมาอันนี้นะครับ ล็อตนี้ทางอัน โรงงานที่เพิ่นผลิต ห่วงสแตนเลสตรงโซ่เนี่ยเพิ่นให้มาเป็นฟรีไซส์เลยครับ14ข้อคือว่าใหญ่คักเลยครับนี่ รุ่นบัก งัว10ปีก็สิใส่ได้ครับนี่ ก็แค่เฮาขยายช่วงนี้ออกซื่อๆเนาะครับขยายเชือกขยายอิหยังออกซื่อๆเนาะครับใส่ได้เนาะครับ โอเคครับผมสำหรับผู้ใดต้องการคุมงัวไป ใส่งัวเจ้าของก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้ทางเพจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้เพจแล้วก็ตามเบอร์โทรอยู่ในเพจแหละครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ